เฮลิคอปเตอร์ Airbus 72A Lakota ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพบกสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลกให้ความไว้วางใจด้วยประสิทธิภาพที่หลากหลายและเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องปี 2025 เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับการอัปเกรด และยังคงมีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการทางทหารและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ประวัติและที่มา
72A Lakota พัฒนามาจากแพลตฟอร์ม Eurocopter EC145 โดย Airbus Helicopters ผลิตให้กับกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 2006 จุดประสงค์หลักคือเพื่อใช้ในภารกิจสนับสนุนทั่วไปการลำเลียงการลาดตระเวน และการฝึกบินนอกจากนี้ยังมีความยืดหยุ่นในการใช้งานภาคพลเรือน การออกแบบและโครงสร้าง ตัวเครื่องของ Lakota ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวแต่ยังคงความแข็งแรงตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทานห้องโดยสารกว้างรองรับผู้โดยสารได้ 8-9 นายหรือบรรทุกสัมภาระและอุปกรณ์พิเศษสำหรับปฏิบัติการได้อย่างเพียงพอ
สมรรถนะด้านการบิน
72A ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบคอรี 1E22 เครื่องยนต์มีกำลังเพียงพอสำหรับการบินขึ้นในพื้นที่สูงความเร็วสูงสุดประมาณ 145 นอต หรือ 268 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะปฏิบัติการกว่า 600 กิโลเมตร สิ่งนี้ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งระยะใกล้และระยะกลาง บทบาทในกองทัพสหรัฐ Lakota ถูกนำไปใช้ในหลายด้านเช่นภารกิจขนส่งทหารและยุทโธปกรณ์การลาดตระเวนชายแดนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติภารกิจการแพทย์ Medevac ด้วยระบบเปลพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิต
เทคโนโลยีและระบบอิเล็กทรอนิกส์
Lakota มาพร้อมกับ Glass Cockpit ที่ใช้ระบบแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบนักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบินสภาพอากาศ และระบบนำทางได้ทันทีนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสื่อสารขั้นสูงเพื่อการประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินหรือหน่วยทางอากาศอื่น ๆ ความสำคัญในปี 2025 ในปี 2025 Airbus ยังคงพัฒนา 72A Lakota เพื่อให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ไม่เพียงแต่ถูกใช้ในกองทัพสหรัฐแต่ยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรเนโตและประเทศต่างๆ ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์เกประกระคงที่คุ้มค่า การใช้งานด้านมนุษยธรรม จุดเด่นของ Lakota คือการใช้งานที่หลากหลายไม่ได้จำกัดอยู่ในภารกิจทางทหาร แต่ยังถูกใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติการลำเลียงอาหารและเวชภัณฑ์รวมถึงการอพยพผู้บาดเจ็บจากพื้นที่ที่เข้าถึงยากสิ่งนี้ทำให้ Lakota ได้รับการยกย่องว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์เพื่อมนุษยธรรมอย่างแท้จริง
บทสรุป
Airbus 72A Lakota รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความช่วยเหลือทั้งในภาคการทหารและการมนุษยธรรมความสามารถในการบินที่เชื่อถือได้การออกแบบที่ยืดหยุ่นและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมและมีบทบาทสำคัญในโลกยุคปัจจุบัน คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชัน YouTube Title U Description U Hashtags ในภาษาไทยสำหรับคลิปนี้ด้วยไหมครับ